ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับสถานการณ์ราคาข้าวมื้อนี้เป็นจังไดนะครับบ่าวศักดิ์ศรีพร้อมรายงานให้พ่อแม่พี่น้องล่ะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องครับสถานการณ์ข้าวในภาคกลางของเฮานะครับข้าวนาปรังเนาะครับพี่น้องภาคกลางประสบปัญหาพายุฝนกระหน่ำนะครับพี่น้องมากกว่าราคาที่ร่วงลงในช่วงนี้ก็คือ ผลผลิตถูกจมน้ำนะครับบ่ว่าคนที่สิปลูกข้าวกำลังสิเก็บเกี่ยวหรือผู้ที่เว้ารถเกี่ยวไว้แล้วนะครับเขาแช่น้ำ ซ้ำลายนะครับพี่น้องครับโรงสีบางโรงฉางรับซื้อบางโรงประกาศปิดรับซื้อชั่วคราวเนาะครับเพราะว่า บ่โรงอบบ่เพียงพอเนาะครับข้าวเปียกข้าวแช่น้ำเนาะครับพี่น้องครับก็เลยให้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่นะครับซ้ำหนักไปอีกครับแล้วก็สิหาโรงสีที่ซื้อไกลขึ้นเพื่อสิไปขายนะครับเพราะว่าข้าวถ้าเอาไว้มันก็สิมีผล มีหลายอย่างเนาะครับพี่น้องข้าวสิเน่าได้นะครับพี่น้องแล้วลั่นรถเกี่ยวแล้วก็ต้องสูบน้ำเพื่อเกี่ยวโอ้ยปัญหาสารพัดครับพี่น้องครับเอาก่อนอื่นเนาะครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานปัญหาอ่ารายงานราคาข้าวนะครับพี่น้องขออภัยครับราคาข้าวของจากทั้งพี่น้องเฮาทั้ง เอฟ ซี เฮานะครับที่ได้ร่วมรายงานมาในช่องของศักดิ์ศรีคนเกษตรขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะคุณสุริยันครับเสลภูมิร้อยเอ็ดครับพี่น้องข้าวนาปรังครับเก้าบาทหกสิบตังค์นะครับแล้วก็มีข่าวสิสอบถามนะครับว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เบอร์ยี่สิบนี่ครับจัสมินนะครับอ่าพี่น้องผู้ใดอยู่ทั้งร้อยเอ็ดนะครับฝากถามแน่น้อยหนึ่งว่าร้อยเอ็ดนี่เบอร์ยี่สิบล้านใดเพิ่นรับซื้อเนาะครับมีข้อมูลบ่ครับ คุณโฟครับพี่น้องครับไปขายมื้อนี้ได้ หนึ่งพันสามร้อย เนาะครับ หนึ่งพันสามร้อย ก็โลละประมาณเกือบสิบเอ็ดบาทนะครับสิบบาทแปดสิบกว่าๆเนาะครับเนาะ หนึ่งพันสามร้อย นี่เป็นแสนนะครับแสนหนึ่งมีหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับก็ถือไว้ราคาดีสิบบาทแปดสิบสตางค์นะครับ อ่าคุณ บี เอ็น เค นะครับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพ่อค้าบ้านๆเพิ่นว่าซื้อสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์แล้วก็ลงสีซื้อสิบห้าบาทนะครับอ่าคุณคนทำคนธรรมดานะครับพี่น้องครับอุดรธานีเจ็ดถึงแปดบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับคุณกันไพ่เช่าไพ่นะครับมื้อนี้ให้ข้อมูลมาอย่างละเอียดเลยนะครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับนาปรังสด เก้าจุดห้า บาทนะครับผมข้าวเหนียวนาปรังสด เก้าจุดสองศูนย์ บาทนะครับแล้วก็มะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งสิบห้าบาทกขหกแห่ง สิบสามจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับขอบพระคุณนะครับข้อมูลโอ้ละเอียดดีแห้งเนาะครับเนาะ คุณจันท่านะครับกิติราชนะครับอำเภอเพ็ญครับนาปรังแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับนี่เป็นรายงานจาก เอฟ ซี ของเฮานะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องจากได้หลายพื้นที่ที่ซอยกันรายงานราคาข้าวเข้ามาเนาะครับพี่น้องครับทางบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเองนะครับทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับช่วงนี้นะครับข้าวนาปรังกขสิบห้ากับข้าวเหนียวเริ่มออกนะครับพี่น้องครับเฮ็ดให้ราคาช่วงนี้เริ่มสิคงที่แล้วเนาะครับเนาะฝนก็บ่ตกเป็นเป็นข้าวเคาะเป็นบ่แม่นข้าวเคาะข้าวโศกของทาง ภาคอีสานเนาะครับก็ถือว่าดีอยู่ฝนบ่ทันตกนะครับให้ได้เก็บเกี่ยวไปนะครับช่วงนี้เฮงพาณิชย์สาขาดอนจิกนะครับซื้อข้าวมะลิแห้งหนึ่งศูนย์ห้าแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าบาทแสนละ หนึ่งพันแปดร้อย ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับข้าวเหนียวแห้งสิบสองบาทห้าสิบครับพี่น้องเป็นข้าวเหนียวเก่าเด้อสิบสองบาทห้าสิบตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แสนละ หนึ่งพันห้าร้อย วิทยาการเกษตรนะครับมื้อนี้ราคาขั้นต่ำของข้าวกขสิบห้านาปรังสดนะครับพี่น้องครับสิบบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ครับตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบบาทครับ สูงสุดอยู่ที่ราคาสิบเอ็ดบาทนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ราคาสิบเอ็ดบาทตันละ หนึ่งหมื่นเอ็ดพัน นะครับสำหรับผู้ที่มีข้าวงามนะครับพี่น้องครับ แสนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แล้วแต่เกรดของเขาครับพี่น้องครับข้าวเหนียวมื้อนี้ลดลงมานะครับจาก แปดบาทจุดศูนย์แปด นะครับเหลือแปดบาทถ้วนครับพี่น้องครับแสนละเก้าร้อยหกสิบตันละ แปดพัน บาทครับสำหรับข้าวเหนียวสดนาปรังครับพี่น้องครับ โรงสีตั้งประเสริฐครับตั้งประเสริฐอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับทางสิไปตะการพืชผลนะครับมะลิแห่งหนึ่งศูนย์ห้าแห่งนะครับเพิ่นซื้อกิโลกรัมละ สิบห้าจุดสองห้า ครับพี่น้องครับตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้องครับช้างบ้านแขมนะครับมะลิกขสิบห้านะครับนาปรังนะครับซื้อสิบบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์แสนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ข้าวเหนียวงวดซื้ออีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะซับอันนั้นครับบันดอนนาเยียครับกขสิบห้านาปรังสิบบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับแสนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทสหกรณ์การเกษตรม่วงสามสิบ สิบสี่จุดเก้าหนึ่งบาทนะครับตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบ บาทแสนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ข้าวเหนียวนะครับซื้ออยู่สิบบาทแปดสิบสามสตางค์นะครับตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ แสนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับพี่น้องครับสำหรับข้าวเหนียวเด้อส่วนข้าวนาปรังครับพี่น้องครับ บ่าวศักดิ์ศรีที่รายงานให้ฟังนะครับตั้งภาคกลางที่เพิ่นประสบปัญหาอย่างหลายนะครับในเรื่องของน้ำที่ มาเกินนะครับมาก่อนฤดูแล้วก็จนท่วมเขาท่วมน้ำเพิ่นเนาะครับตาลุโตนเพิ่นเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางภาคกลางเด้อครับพี่น้องครับกขแปดสิบห้าครับพี่น้องเป็นรายงานเป็นข่าวสดเด้อครับกำแพงเพชรครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท พิษณุโลกครับ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทสุโขทัย หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตันและก็พิจิตร หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อตันสำหรับกขแปดสิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ เบอร์ยี่สิบครับพี่น้องครับอยุธยา เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับสำหรับเบอร์ยี่สิบนี่พ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ถามหาหม่องขายหลายเนาะครับเนาะบางหม่องเพิ่นก็บ่รับซื้อบางหม่องเพิ่นก็ยังรับซื้อนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮ็ดข้าวเบอร์ยี่สิบครับห้าสี่ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับพิจิตร หนึ่งหมื่น บาทอุตรดิตถ์ แปดพันสองร้อย บาทต่อตันสุโขทัย เก้าพันสองร้อย บาทต่อตันกำแพงเพชร เก้าพันสองร้อย บาทครับแล้วก็พิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับห้าสี่ห้าหนึ่งนี่ราคาก็ลดลงค่อนข้างหลายเนาะครับพี่น้องครับหกสิบเอ็ดครับพี่น้องครับกขหกสิบเอ็ดครับฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทกำแพงเพชร หนึ่งหมื่น บาทครับจังหวัดพิษณุโลก เก้าพัน พิจิตร เก้าพันสองร้อย แล้วก็โคราชนครราชสีมา เก้าพัน บาทครับพี่น้องครับก็ถือว่าเขา เบอร์หกหนึ่งก็ลงนะครับลงค่อนข้างหลายเด้ครับพี่น้องครับเพราะว่าปกติเบอร์หกหนึ่งก็ราคาเพิ่มหมื่นอยู่เนาะครับตอนนี้ก็มีบางหม่องที่หลุดหมื่นลงมานะครับก็เป็นกำลังใจให้อ้ายน้องเฮาคือเก่านะครับสำหรับคนที่ เฮ็ดข้าวนะครับเฮ็ดข้าวทั้งภาคอีสานและก็ภาคกลางนะครับอีสานยังบ่ทันได้เจอฝนก็ยังไคแต่ว่าราคานี่ติครับพี่น้องครับร่วงรูดลงมานำกันทั้งอีสานและก็ภาคกลางครับพี่น้องครับสำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้องครับเป็นจังซี่ครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรงสีที่เพิ่นซื้อเบิดปีที่ศาสตร์ราคาเป็นดังต่อไปนี้ครับถ้าเขาธกสอำเภอเมืองขอนแก่นครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับ ลากะโรงสีราศีโรงสีราศีพาณิชย์อำเภอศรีสะเกษอ่าอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษขออภัยครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับแล้วก็โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ บาทต่อตันครับโรงสีกิจทวียโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทต่อตันโรงสีสหพัฒนาสตึก หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทแล้วก็ โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่โรงสีใหญ่เพิ่นซื้อซ้ำเก่าได้ครับพี่น้องซื้อบ่ดุดเก่าแต่ว่าเขานาปรังนะครับทางภาคอีสานก็คงที่ทางภาคกลางดุดหมื่นลงมาหลายเติบนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อครับพี่น้องเบิ่งเอาว่าช่วงนี้นะครับเฮาสิ บริหารข้าวเฮาจังไดเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างจะผันผวนแหน่จักหน้อยหนึงนะครับสำหรับภาคกลางสำหรับภาคอีสานนี่พ่อพ่อปันเก่าเนาะครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อช่วงนี้เด้อราคาสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องส่วนข้าว มะลิกับข้าวเหนียว ในราคารายภาคนะครับบ่าวศักดิ์ศรีสิขอรายงานว่าจังซี่เนาะครับช่วงนี้ขึ้นลงแค่นิดเดียวครับพี่น้องเบิ่งบ่ออกสำหรับครับพี่น้องสำหรับข้าวเปลือกเหนียวครับสมปูสมปุ๋ยนะครับทั้งเม็ดขาวทั้งเม็ดแดงนะครับพี่น้องครับขอนแก่นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันครับอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทครับกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทอุบลราชธานีคงที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ร้อยเอ็ดคงที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันครับข้าวแห้งเด้อครับพี่น้องครับชัยภูมิครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันครับหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพัน บาทหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทครับแล้วก็อุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนครพนม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับพี่น้องครับจังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้วก็อำนาจเจริญคงที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับ สำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนาะหลายพื้นที่ก็ซื้อย่างกันที่ราคาสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าเป็นโรงสีใหญ่เด้อพี่น้องเด้อโรงสีขนาดน้อยโรงสีขนาดเล็กราคาก็ย่อมเยาตั้งแต่สิบสามบาทขึ้นไปสิบสาม สิบสี่แล้วก็สิบห้าบาทตามศักยภาพของโรงสีที่ซื้อได้ครับพี่น้องครับ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแห่งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตันอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตันจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตันบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับ จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับ นครพนม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สกลนคร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ อุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ หนองบัวลำภู หนึ่งหมื่นห้าพัน หนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย มุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ นี่ก็เป็นราคานะครับพี่น้องครับ รายภาครายอำเภอรายจังหวัดมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดมีข้อมูลในเรื่องการขายนะครับ สามารถส่งข้อมูลผ่านช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องของเฮาที่ต้องการขายข้าวนะครับ ว่าโรงใดราคาไหลแน่จังหวัดใดอำเภอใดนะครับ พี่น้องครับ เป็นการเฮ็ดเชิงข้อมูลเชิงวิทยาทานนะครับ ขอขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องได้ร่วมสนับสนุนและก็ให้ข้อมูลข่าวสารที่ดีตลอดเรื่อยมานะครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับสมมาภาควรแก่เวลานะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ